สวัสดีครับ ขอต้อนรับผู้ชมทุกท่าน หากคุณชอบคลิปนี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ
เตรียมตัวรับแรงกระแทกจากกงล้อแห่งโชคชะตาที่กำลังจะหมุนวนมาถึงในอีกไม่ช้า นี่ไม่ใช่เพียงคำเตือนทั่วไป แต่คือรหัสลับจากฟากฟ้าที่ถูกถอดความโดย หมอปลายพรายกระซิบ ผู้ออกมาเปิดเผยนิมิตอันน่าตะลึงของดวงเมืองปี 2569 ที่อาจทำให้คุณต้องกลั้นหายใจ เมื่อภาพที่เห็นตรงหน้านั้น สวนทางกับความเป็นจริงอย่างสิ้นเชิง ความเงียบงันในสนามเลือกตั้งที่ไร้วี่แววของผู้ไปใช้สิทธิ์ท่ามกลางบรรยากาศการเมืองที่ระอุไปด้วยสีสันของเขียวและน้ำตาล ที่จะเข้ามานัวเนียกันจนแยกไม่ออก ผสมโรงด้วยสีส้มอมสีหมาก ที่ต้องจับตาดูทุกย่างก้าว ขณะที่เศรษฐกิจไทยกำลังก้าวเข้าสู่ยุคม้าลุยไฟ ที่แม้จะดูเป็นช่วงขาขึ้นในภาคการเกษตร แต่กลับซ่อนหนามแหลมของค่าครองชีพ และภาษีที่อาจพุ่งทะยานจนประชาชนตั้งตัวไม่ติด พร้อมระเบิดเวลาของอุบัติเหตุใหญ่ และภัยทางน้ำที่จะมาถึงเร็วกว่าที่เคยเป็นมา ความลี้ลับเหล่านี้กำลังรอให้คุณมาร่วมถอดรหัสไปพร้อมกันในวันนี้ เพราะนี่คือทางรอดเดี่ยวในวันที่โชคชะตาอาจพลิกผันเกินกว่าใครจะคาดคิด สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการเจาะลึกม่านหมอกแห่งอนาคต พลิกปูมคำพยากรณ์ที่สั่นสะเทือนไปทั้งวงการ โดยในครั้งนี้เราได้รับเกียรติจากการถ่ายทอดเรื่องราวอันลึกซึ้ง ผ่านเซนส์สัมผัสของหมอปลายพรายกระซิบ ผู้ที่ทำหน้าที่เป็นสื่อกลางส่งต่อคำเตือนจากท่านยม ถึงพี่น้องชาวไทยทุกคน ปี 2569 ที่กำลังจะมาถึงนี้ หมอปลายได้ให้คำนิยามไว้อย่างน่าสนใจว่าเป็นปีของม้าลุยไฟ ซึ่งเป็นปีนักษัตรมะเมียที่มีทั้งพลังขับเคลื่อนมหาศาล และความร้อนแรงที่พร้อมจะเผาไหม้ทุกอย่างในเวลาเดียวกัน หากเรามองเพียงผิวเผินอาจเห็นภาพของความหวัง แต่หากมองให้ลึกลงไปในนิมิตที่คุณหมอปลายได้สัมผัส จะพบกับร่องรอยของความกังวลใจอย่างหนัก โดยเฉพาะเรื่องราวของดวงเมือง ที่ดูเหมือนจะเกิดการพลิกโผครั้งใหญ่ในระดับที่เจ้าตัวถึงกับออกปากว่ากังวลเหลือเกิน เพราะสิ่งที่เห็นนั้นมันช่างสวนทางกับความเป็นจริงที่เราวาดฝันกันไว้เหลือเกิน ความสวยงามของภาษาที่เราใช้บรรยายถึงความสงบสุข อาจถูกแทนที่ด้วยความวุ่นวายของเหล่าสีสันทางการเมือง และการเปลี่ยนแปลงของภัยธรรมชาติที่เริ่มคุกคามตั้งแต่ยังไม่ทันตั้งตัว จินตนาการถึงเปลวเพลิงที่ลุกโชนท่ามกลางกระแสน้ำที่เชี่ยกราก นี่คือภาพจำลองของปี 2569 ที่เรากำลังจะร่วมกันวิเคราะห์ในทุกแง่มุม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปากท้อง ราคาทองคำที่พุ่งสูงเสียดฟ้า หรือแม้แต่ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินที่ต้องระวังเป็นพิเศษ เตรียมใจให้พร้อม และเปิดรับฟังด้วยวิจารณญาณ เพราะข้อมูลต่อจากนี้อาจเปลี่ยนวิธีคิดและการเตรียมตัวของคุณไปตลอดกาล เมื่อเราเริ่มก้าวเท้าเข้าสู่ครึ่งแรกของปี 2569 ทิศทางลมดูเหมือนจะพัดพาความหวังมาสู่กลุ่มเกษตรกร และนักธุรกิจด้านอาหารอย่างเด่นชัด หมอปลายมองเห็นภาพความรุ่งเรืองของพืชไร่ สวนนา และผลไม้ที่เป็นดั่งเส้นเลือดใหญ่ช่วยหล่อเลี้ยงเศรษฐกิจไทย ให้พอยังชีพอยู่ได้ในโทนที่เป็นขาขึ้น แต่นั่นเป็นเพียงฉากหน้าของเหรียญที่มีสองด้านเสมอ เพราะในความสวยงามของผลผลิต กลับซ่อนวิกฤตค่าครองชีพที่รุนแรงจนน่าหายใจ ความกังวลเรื่องการปรับขึ้นภาษีมูลค่าเพิ่มหรือ VAT ที่อาจจะไม่ใช่แค่ 7%อย่างที่เราคุ้นเคย แต่อาจมีอะไรแฝงมาจนประชาชนรู้สึกเหมือนต้องแบกรับภาระกว่า 10%เลยทีเดียว หนี้สินที่พอกพูนจากการช่วยเหลือประชาชนในอดีตกำลังจะกลับมาทบต้นทบดอกทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของคนไทยไม่ได้ balance กับตัวเลขทางเศรษฐกิจที่ดูเหมือนจะดี ในส่วนของตลาดอสังหาริมทรัพย์นั้น ต้องใช้ความระมัดระวังอย่างสูงสุด หมอปลายเตือนให้นักลงทุนชะลอการสร้างหมู่บ้านหรือคอนโดมิเนียม เพราะกำลังซื้อของคนไทยลดฮวบลงอย่างเห็นได้ชัด จนกลายเป็นภาพที่น่าสลดใจเมื่อ พื้นที่อยู่อาศัยถูกแบ่งเป็นส่วนๆตามสัญชาติ part นี้คนจีนอยู่ part นั้นคนรัสเซีย หรืออีก part เป็นของคนแขก แต่กลับไม่มีที่ทางที่คนไทยจะมีกำลังซื้อหามาเป็นของตัวเองได้เลย นี่คือสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างประชากรที่น่ากลัว ในขณะที่เศรษฐกิจกำลังดิ้นรน ราคาทองคำกลับกลายเป็นพระเอกที่หลายคนรอคอยสำหรับใครที่เป็นนักสะสมหรือนักลงทุน หมอปลายให้คำแนะนำอันเป็นค่าดั่งทองว่า อย่ารีบขาย แม้ในช่วงต้นจะมีจังหวะที่ราคาย่อตัวลงมาให้ได้ช้อนซื้อที่ประมาณ 58,000 ถึง 59,000 บาท ซึ่งเป็นโอกาสทองสั้นๆสำหรับคนใจถึง แต่หลังจากนั้นคือทางเดินสู่ความมั่งคั่ง เพราะปลายปี 2569 มีเกณฑ์ที่ราคาทองคำแท่งจะพุ่งทะยานขึ้นไปเฉียดหลัก 80,000 บาทต่อบาททองคำ
ซึ่งถือเป็นตัวเลขที่สูงเป็นประวัติการณ์แต่คุณหมอเน้นย้ำว่าต้องเป็นทองคำแท่งเท่านั้น ที่จะสร้างความมั่นคงได้ดีกว่าหุ้นหรือทรัพย์สินอื่นในยามวิกฤต ความผันผวนนี้สะท้อนถึงความไม่มั่นใจในค่าเงิน และการเตรียมพร้อมรับแรงกระแทกจากปัจจัยภายนอกประเทศ ที่อาจส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่มาถึงบ้านเรา ดังนั้นการวางแผนการเงินในปีม้าลุยไฟนี้ จึงไม่ใช่เรื่องของการเก็งกำไรเพื่อความสนุก แต่คือการรักษาต้นทุนชีวิตให้รอดพ้นจากพายุเศรษฐกิจที่กำลังตั้งเขา ขยับมาที่ประเด็นร้อนแรงอย่างเรื่องราวของอำนาจและการเมืองไทย ที่ทำเอาหลายคนต้องขนลุกเมื่อได้ฟัง หมอปลายเปิดเผยว่าจากการเช็คดวงเมืองล่าสุด สิ่งที่น่ากังวลที่สุดคือ ความว่างเปล่าในสนามเลือกตั้ง นิมิตที่เห็นไม่ใช่ภาพของฝูงชนที่ออกไปใช้สิทธิเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตย แต่กลับเป็นภาพของการรักษาการแทน หรือมีเหตุบางอย่างที่ทำให้การเลือกตั้งไม่เกิดขึ้นจริงตามกำหนดการเดิม สิ่งนี้คือจุดพลิกผันที่สวนทางกับความคาดหวังของคนทั้งประเทศอย่างรุนแรง ในแวดวงข้าราชการและผู้ถืออำนาจ สีน้ำตาลที่เคยเด่นชัดในช่วงปลายปี 2568 จะถูกท้าทายด้วยสีเขียวที่จะก้าวขึ้นมาแซงทางโค้ง มีการสับเปลี่ยน ปรับย้าย และการร่วมมือกันระหว่างขั้วอำนาจน้ำตาลกับเขียว ที่จะวุ่นวายและนัวเนียกันอย่างหนัก จนประชาชนอาจจะตามไม่ทัน และที่มองข้ามไม่ได้คือ สีส้มอมสีหมาก ซึ่งมีข่าวกระซิบบอกถึงบุคคลที่แต่งกายในโทนสีนี้ ว่าต้องระมัดระวังตัวให้จงหนัก เพราะจะมีข่าวคราวที่ทำให้เกิดความสั่นสะเทือนในวงกว้าง นี่คือสงครามเย็นในเชิงสัญลักษณ์ที่จะมีเอฟเฟกต์ต่อความมั่นคงของบ้านเมืองอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ นอกจากภัยในสภาแล้ว ภัยธรรมชาติและอุบัติเหตุใหญ่คือสิ่งที่มองข้ามไม่ได้เลยในปี 2569 นี้ หมอปลายเน้นย้ำถึงเรื่องไฟและการระเบิด โดยเฉพาะในช่วงเดือนมีนาคม เมษายน และพฤษภาคม ซึ่งตรงกับช่วงซัมเมอร์พอดี ความร้อนของปีม้าลุยไฟจะแสดงอิทธิฤทธิ์ผ่านเหตุการณ์ไฟไหม้หรือระเบิดในแหล่งชุมชน หมู่บ้านจัดสรร หรือแม้กระทั่งโรงงานอุตสาหกรรม โดยมีต้นเหตุมาจากประจุไฟฟ้าหรือระบบความปลอดภัยที่บกพร่อง แต่ความน่ากลัวไม่ได้หยุดเพียงแค่นั้น เพราะภัยจากน้ำจะมาเร็วกว่าที่คิด ปกติเราจะกังวลเรื่องน้ำท่วมในช่วงปลายปี แต่ในปี 2569 นิมิตบอกว่าน้ำจะมาตั้งแต่หลังสงกรานต์ซึ่งเป็นช่วงหน้าแล้งที่อากาศยังร้อนระอุ พายุที่กั้นไม่อยู่จะพัดพาเอามวลน้ำเข้าท่วมในหลายจังหวัดอย่างรวดเร็วและรุนแรง ถือเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่ผิดเพี้ยนไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง ในระดับสากล แม้สงครามใหญ่จะเกิดขึ้นในอีกซีกโลกหนึ่ง แต่ประเทศไทยกลับจะได้รับผลกระทบในรูปแบบที่ต่างออกไป หมอปลายมองเห็นภาพของผู้ลี้ภัย หรือผู้ที่อพยพหนีภัยสงครามจากฝั่งประเทศหัวทอง ที่จะทะลักเข้ามาในบ้านเราเป็นจำนวนมาก การไหลเข้าของผู้คนเหล่านี้ถูกมองว่าเป็นแผนการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐ จึงทำให้มีการปล่อยให้เข้ามาอย่างค่อนข้างเสรี จนอาจเกิดการเปลี่ยนแปลงจากกลุ่มธุรกิจเทา กลายเป็นเทาเข้มมากขึ้นในสังคมไทย นี่คือสิ่งที่คนไทยต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ ในเรื่องของความปลอดภัย และการรักษาอัตลักษณ์ของพื้นที่ตนเอง เพราะความเปลี่ยนแปลงนี้จะไม่ได้มาเพียงแค่เม็ดเงิน แต่จะมาพร้อมกับปัญหาเชิงลึกที่ยากจะแก้ไข หากไม่เตรียมการรับมือให้ดีตั้งแต่วันนี้ เมื่อวิเคราะห์ถึงดวงชะตารายบุคคลในปีมะเมีย 2569 นี้ หมอปลายได้จำแนกไว้อย่างละเอียดว่า ใครจะรุ่งและใครที่ต้องรีบแก้ปีชง 100%ตกเป็นของปีชวดอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ซึ่งต้องเจอกับศึกหนักเรื่องของการถูกหักหลัง โดนโกง หรือมิจฉาชีพทุกรูปแบบ คำแนะนำคือห้ามเริ่มธุรกิจใหม่ ห้ามเปลี่ยนงาน และห้ามไว้ใจคนใกล้ชิด เพราะคนกันเองทำพิษได้เจ็บแสบที่สุด ในขณะที่ปีมะเมีย แม้จะเป็นเจ้าภาพปีนักษัตร และเป็น number one ในเรื่องงานและเงิน มีเกณฑ์จะได้แต่งงานหรือพบเนื้อคู่ที่รอคอยมานาน แต่ก็ต้องแลกมาด้วยปัญหาสุขภาพทางกายและจิตใจที่เหน็ดเหนื่อยจากการลุยไฟ ส่วนปีเถาะและปีระกา ก็ต้องระวังเรื่องสุขภาพและอุบัติเหตุทางน้ำตามลำดับ โดยเฉพาะปีระกาที่ถูกเตือนว่าช่วงนี้ให้เว้นระยะห่างจากการเดินทางทางน้ำหรือแม้แต่น้ำคลองไว้ก่อนจะดีที่สุด สำหรับปีที่สมพงษ์และจะได้รับแรงเกื้อหนุนอย่างดีคือ ปีมะโรงและปีจอ ที่จะเริ่มเห็นแสงสว่างในชีวิต สุขภาพและเงินทองจะดีขึ้นชัดเจนกว่าที่ผ่านมา